สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ Jib Thanakanya Channel ค่ะ วันนี้นะคะก็จะนำเพื่อนๆมารู้จักกับการวิธีขยาย น้องต้นถุงเงินถุงทองนะคะ ซึ่งเป็นไม้มงคลนะคะ เนื่องจากว่าลักษณะใบของน้องนะคะ จะมีเป็นถุงอย่างนี้ค่ะ เดี๋ยวจะซูมให้เพื่อนๆดูใกล้ๆนะคะ ค่ะเหตุที่น้องชื่อถุงเงินถุงทองนะคะ เนื่องจากว่าเพื่อนๆจะเห็นลักษณะของกระเปาะใบนะคะ เป็นถุงแบบนี้เลยค่ะ ถุงเงินนะคะ ขอบใบจะเป็นเส้นสีขาวนวล ค่ะแบบนี้นะคะ ส่วนน้องถุงทองนะคะ ขอบใบจะเป็นสีทองเข้มกว่านะคะ ก็เลยเป็นถุงเงินถุงทองนะคะ ถ้าหากว่าเราปลูกแล้วนะคะ เกิดถุงแบบนี้ค่ะ เชื่อเลยค่ะว่าบ้านนั้นนะคะ จะร่ำรวยนะคะ มีทรัพย์สินสริงคารนะคะ มีเงินมีทองค่ะ ค่ะแบบนี้เลยค่ะ เราลองมาวัดขนาดความสูงของน้องถุงเงินถุงทองกันนะคะ ต้นนี้จะอยู่ที่ความสูง 110 เซนติเมตรค่ะ ราคาตามท้องตลาดนะคะเพื่อนๆจะอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะ เป็นไงคะ ถุงเงินถุงทองก็ทำเงินทำทองให้กับเราได้จริงๆนะคะเพื่อนๆ มาดูวิธีการเพาะพันธุ์กันเลยค่ะว่าทำอย่างไรได้บ้างนะคะ ขั้นตอนที่ 1 เราจะเริ่มจากการนำบอนออกจากกระถางก่อนนะคะ ไหลที่อยู่ในดินเราก็นำออกเช่นกันค่ะ เราก็จะนำไหลของต้นถุงเงินถุงทองนะคะ มาล้างให้สะอาดเลยค่ะ ล้างดินออกให้หมดเลยนะคะ ส่วนหัวบอนนะคะ เราก็จะล้างทำความสะอาดก่อนค่ะ แล้วก็เพื่อจะนำไปผ่า วิธีการตัดรากนะคะ ล้างอีกทีค่ะ ส่วนนี้เราก็นำไปปลูกได้นะคะ ล้างเยื่อเมือกอีกทีนะคะ ให้ออกให้หมดเลยค่ะ สำหรับลำต้นนะคะ ก็จะใช้ปูนขาวทาค่ะ ทิ้งไว้สักครู่นะคะ ก่อนนำลงไปลงดินอีกทีค่ะ เราก็จะได้1ต้นแล้วนะคะสำหรับต้นเดิมค่ะ สำหรับลำต้นของน้องถุงเงินถุงทองนะคะ เราก็จะนำมาลงดินได้เลยค่ะเพื่อนๆ หลังจากนำน้องลงดินแล้วนะคะ เราก็รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ น้องจะได้สดชื่นขึ้นนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่รักค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตความเติบโตของน้องต้นถุงเงินถุงทองนะคะ จากที่เราปักชำค่ะ น้องก็เติบโตงดงามนะคะ เห็นได้ชัดเลยว่าเขาสดชื่นดีนะคะ แล้วก็แอบมีต้นเล็กๆตรงนี้ด้วยค่ะ วิธีการปักชำก็ง่ายมากอย่างที่เห็นไปแล้วนะคะ การขยายพันธุ์ถุงเงินถุงทองวิธีที่2นะคะ คือการผ่าหัวค่ะ เราจะสังเกตให้ดีนะคะว่าจะมีตาออกมานะคะ เวลาผ่านะคะก็ให้ติดตามาด้วยนะคะ จะทำให้งอกเร็วขึ้นค่ะ หลังจากตัดแล้วนะคะ เราก็ต้องตัดเนื้อส่วนนี้ออกไปนะคะ เพื่อกันความเน่าเสียนะคะ ตัดออกไปเลยค่ะ ค่ะ เราก็จะได้หน่อสำหรับนำไปเพาะเลยนะคะ ส่วนเนื้อขาวๆนี้นะคะ ทิ้งไปเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้ใช้แล้วนะคะ หลังจากที่ผ่าหน่อเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็นำมาล้างให้สะอาดค่ะ เพื่อที่จะนำเยื่อเมือกออกค่ะ ถ้าล้างไม่สะอาดนะคะ ก็จะทำให้มีโอกาสเน่าได้นะคะ แต่ถ้าล้างสะอาดล้างดีๆนะคะ อัตราการงอกก็จะสูง ทำให้เราได้ต้นถุงทองถุงเงินเยอะขึ้นค่ะเพื่อนๆ เราก็จะใส่น้ำยาเร่งรากลงไปเช่นกันนะคะ ทิ้งไว้ 30 นาทีค่ะ เพื่อให้อัตราการงอกเกิดเร็วขึ้นค่ะ เมื่อกี้หัวบอนที่เราผ่าแล้วนะคะ แช่น้ำยาเร่งรากไป 30 นาที ครบเวลาก็เทออกค่ะ แล้วก็นำมาแช่น้ำปูนใสต่ออีก 30 นาทีค่ะเพื่อนๆนำมาผึ่งลมให้แห้งค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะใช้พีทมอสค่ะ ใส่ลงในกล่องนะคะ เพื่อที่จะทำการควบแน่นค่ะ ค่ะแล้วก็นำหน่อที่เราผ่าเอาไว้นะคะ หันด้านที่เป็นสีขาวแบบนี้ค่ะที่เป็นเนื้อนะคะลงแล้วก็เอาตุ่มนี้ขึ้นนะคะ วางเรียงลงในกล่องเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ และเราก็จะนำฝามาปิดนะคะ วิธีแบบนี้นะคะเรียกว่าการเพาะแบบควบแน่นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูความคืบหน้าอีกทีค่ะ วันนี้นะคะเราจะอัปเดตการขยายพันธุ์ต้นถุงเงินถุงทองด้วยการผ่าหัวนะคะก็จะเห็นแล้วนะคะว่าเวลาผ่านไปนะคะตั้งแต่วันที่6 ธันวาคมนะคะจนถึงเดือนมกราคมเป็นเวลา1 เดือนกว่านะคะเราก็จะเห็นอัตราการเติบโตของน้องนะคะ ด้วยการผ่าหัวค่ะอัตราการงอกดีมากๆเลยนะคะเริ่มเห็นที่จะเห็นก้านใบโผล่ขึ้นมาแล้วนะคะ ไหลของต้นถุงเงินถุงทองนะคะเราก็จะตัดค่ะ เพื่อนๆสังเกตเห็นนะคะว่าจะมีหน่อออกมานะคะเราก็จะตัดหลังจากหน่อแล้วนะคะประมาณ1 เซนค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะผสมน้ำยาเร่งรากในน้ำค่ะ ใช้ปริมาณประมาณเท่านี้นะคะ และแช่ไว้เป็นเวลา30 นาทีค่ะ หลังจากครบ30 นาทีแล้วนะคะเราก็เทน้ำยาเร่งรากออกค่ะ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นน้ำปูนใสนะคะแช่ทิ้งไว้30 นาทีเช่นกันค่ะเพื่อนๆ หลังจากครบเวลาแล้วนะคะเราก็จะนำมาผึ่งลมให้แห้งค่ะ เรานำไหลนะคะมาผึ่งให้หมาดๆนะคะ ครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะลงเพาะกันค่ะ ส่วนการเพาะต้นอ่อนที่เป็นไหลนะคะเราก็ใช้พีทมอสเช่นกันค่ะเทพีทมอสใส่ในกล่องที่มีฝาปิดนะคะ วางไหลนะคะลงไปในกล่องได้เลยค่ะเว้นระยะให้เหมาะสมค่ะเพื่อนๆ วางเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปิดฝาได้เลยค่ะ เป็นการเพาะแบบควบแน่นนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาติดตามความคืบหน้ากันต่อนะคะ ว่าต้นอ่อนจะงอกออกมาแบบไหนนะคะ จากวันที่ 6 เดือนธันวาคมนะคะ ที่เราทำการตัดไหลนะคะ แล้วก็ใส่กล่องนะคะทำการควบแน่นแบบนี้นะคะ เป็นเวลา 1 เดือนค่ะ น้องเติบโตงดงามเลยนะคะ ความสูงประมาณ 10 เซนติเมตรค่ะ ตอนนี้เราก็นำไปลงกระถางได้เลยนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามและรับชมนะคะ หากว่าชอบก็กดไลค์ ใช่กดแชร์ และฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับจิ๊บใน Jib Thanakanya ชาแนลด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ